จังหวัดภูเก็ตปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีณบริเวณท่าเทียบเรือเอเอเอมารีนาตำบลรัชดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าเทศบาลตำบลรัชดารวมกับสำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ตนะครับหน่วยงานในสังกัดกรมประมงในจังหวัดภูเก็ตจัดพิธีปล่อยพันธุ์เพื่อปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับและถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีที่บริเวณท่าเทียบเรือเอเอมารีนาตำบลรัชดานะครับโดยนายสุวิทย์พันธ์เหือมรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีครับ
ค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้นำผู้เข้าร่วมพิธี ซึ่งก็ประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนราชการค่ะราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกรมประมงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต มีเทศบาลตำบลรัศดารวมไปถึงประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ต กล่าวถวายพระราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ
ครับ
และก็จากนั้นค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายประยุทธ์รัตนวันค่ะประมงจังหวัดภูเก็ตและก็ผู้เข้าร่วมพิธีก็ได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำค่ะก็ประกอบไปด้วยกุ้งแชบ๊วยนะคะจำนวนห้าแสนตัวเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะและก็นอกจากนี้ค่ะก็เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและก็เป็นการเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะโดยพันธุ์สัตว์น้ำดังกล่าวนี่แหละค่ะศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ตเป็นผู้สนับสนุนนั่นเองค่ะ
อืม อืม